วันนี้จะมา เฮ็ดคั่วมะถั่วใส่ซี้นหมูคั่วมะถั่ว
ถั่วฝักยาวเก็บลูกส่วนมาหั่น
เออถั่วฝักยาวเนี่ยเก็บส่วนมาละซอยแล้วปลูกเอาหมดแหละยังก็ปลูกเอาหมด ซอยแล้วล้างแล้ว อันนี้ก็ซี้นหมู นี่เครื่องแกงเครื่องคั่วเพิ่นก็มีเกลือหอมข้าวหอมแดงเผ็ดแห้ง อันนี้ล่ะ
มันตกนะเก็บซะไหม ตกเทตกหวาดต่ำ
เอามันบ่เข้มข้นก็จะเอาอัน มะเขือซื้อมาใส่น้ำ นี่นี่
ใส่ลายมันที่เผ็ดโหดซะนิดนึงก็พอ
โอ้
ต่ำเอาได้เอาอัน
อืม
ซื้อมาใส่เลย มีแต่ของเข้ามันบ่หอม
อืม อ๋อรสชาติน่ากินหอม
พอละ
เข้ากันแล้วเนาะเอาละ เอาละวันนี้จะถึงเวลา จืนเจ้าคั่ว มันเข้าแล้วกัน
อืม
เจ็บหน่อยเอา
แกะหัวนี่ก็บ่ดี แกะหมดละกะ
บอก
ไป
เป็นของหันษา เอาละ เป็นเวลา subscriber ตอนต่อไปก็คั่วมันเผ็ดมันหอม คั่วเผ็ดเราตำเมื่อกี้เนี่ย ก็มาเผ็ดแกง ให้มันหอมพอดีกว่าซีนใส่ ได้
คนนิดหนึ่งก็ไม่ให้มันหอมกันนะ
อ๋อเวลาแบบมาคุยไปเก็บมาคุยมาใส่เป็นหอม คั่วมันหอมแตกมันนิดนึง เอาไปเลย
เอาซีนใส่
ตามไปกินหมูนิดนึงจะไล่กี่ตุ้ย ผู้มักซีไล่ก็จะไล่ก็ได้แล้วแต่ หอม
คนหนึ่งกะซีนสุกเราค่อยเอามะเขือใส่
นี่ก็เริ่มสุกได้ที่แล้ว เร่งไฟน้อย เร่งไฟละ
ถ่ายภาพนิ่งกัน ตักแล้วค่อยถ่ายภาพนิ่ง
อ่ะเอามาทั่วซะ อ่า คือเราจะมาทั่วฝักยาวแล้วกันนะ อ่าเนี่ย มันก็ว่าจะเป็นคำค้น
น้ำตาลนั่น
ขึ้นทับไป การใส่ แหมความถั่วเผ็ด แต่แซ่บ เป็นน้ำตาล
น้ำตาลนี่
เออนั่นแหละเออ น้อย อืม น้ำตาลไปรสชาติจะกลมกล่อมพอดี
ชอบใส่
ครับกันหน่อยหนึ่ง อ๋อเค็ม คน เอาเลย
แล้ว อาด
อ่า <coughs>
มันกระซุกมันก็ถ้ากินพร้อมกัน
อ่า จะ
มาชิมครับ
โอเค
วันนี้วันนี้
เออ
อยู่กับหลายคน
ครบทีม
พี่วอนพี่เขยด้วยครับมา
เพราะมักทั่วได้น้อยแล้วก็เลย
ชิมครับ นี่ครับ ผัดกะเพราใช้ผงรสดีรสชาติจะเป็นยังไงเหมือนผมต้องการเปล่าไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงเลยนะ คือน้ำลายครับ แล้วก็กะเพรานี่ไม่ต้องไปเด็ดเป็นใบเสียเวลาทำมาหากินครับรีบไปทำงานทำไร่กัน ใส่ไปทั้งต้นเลยครับ พูดง่ายๆพริกนี่ไม่มีการมาเด็ด ไม่มีมาเด็ดมา ก้านเกินแล้วครับ อืมเด็ดขาด อร่อยจริง
ชิมหน่อยสิ
คั่วมะถั่วเจ้าเนี่ยหมูคนเห็ดคั่วมะถั่ว
อร่อย อร่อยทันทีเลย
แกงส้มป่าส้มใส่กระเจี๊ยบ
อร่อยปะ จะกินของ คั่วเลยมั่ง
อืม
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลย
นี่ฮะ
อืม คั่วถั่ว
คั่วมะถั่ว
อันนี้มันเหมือนกับอันนี้นะเหมือนกับผักพริกสดๆนะแปลกนะ
อืมคั่วพริกแกงอ่ะ
มันคั่วเอาตำเครื่องเอาดู
คั่วมะถั่ว
นี่ต้มส้มเธอต้มส้มป่าสมักกระเจี๊ยบ
รสชาติเป็นไงบ้าง อืม
อร่อยอร่อย
ได้นะ
เปรี้ยว
ก็ลองชิมดูนี่อร่อย
ส้มจี๊ดจ๊าด
อืม
กินข้าวเหนียวได้เหรอ
ได้หมดแหละ
โอ้อร่อยหมดทุกอย่าง
เหลือเชื่อครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะรสชาติกำลังดีเป๊ะเลย
อืม ก็จะรสดีน่ะ
แต่ขอ อืมขอให้ใส่พริกมาหน่อยกับกะเพราไปกับผัดร้อนๆโอเคเลย นะครับคนถ่ายเริ่มหิวแล้วครับ
โอ้โหจี๊ดจ๊าด
อร่อยสะใจ